และที่นี่ของเราจึง เอากิจวัตรมาเปลี่ยนอารมณ์ ก็เรียกว่าใช้ปัญญาให้เป็น อย่างที่นี่เรา จะให้รู้จัก ปัญญา รู้จักสมาธิ รู้จักศีล เอาออกมาใช้เหมือนกับเป็นวัตถุเนี่ยอย่างเช่นโทรศัพท์ เราจะเอามาติดต่อ ทำธุรกิจ เราก็ติดต่อ ปัญญาเนี่ยเราจะออกมาใช้เหมือนกับโทรศัพท์ได้ไหมล่ะต้องการที่จะโทรศัพท์เราก็เอาโทรศัพท์ออกมา เราต้องการที่จะใช้ปัญญา เราก็ หยิบมาใช้เหมือนกับโทรศัพท์ เพราะปัญญามันเป็นนามธรรมนี่จะออกมาเป็นรูปธรรมได้ไง นะอย่างที่นี่ของเราจึงเน้นเรื่องศีลสมาธิปัญญา เอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ ปัญญาเนี่ยมันจะใช้แก้ปัญหาถ้า ปัญญามันมีกำลัง มันจะเข้าถึงทุกปัญหาเหมือนกัน ผนังลงฉัน ข้างในที่เขียนเอาไว้ ดินน้ำลมไฟ นิ่งดังภูผา แก้ปัญหาดังกระแสน้ำติดตามดังลม สิ้นละทมดังไฟ ตัวนี้คือดินน้ำลมไฟนั่นเองเราออกเอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ เนี่ยเหมือนกับที่อันมาพยายามจะสื่อเรื่องศีล สมาธิปัญญาเนี่ย เราจะสื่อ เพื่อเอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้มันเป็นรูปธรรมให้ได้ รักษาศีลแล้วให้มันทำหน้าที่ของมันให้ได้ ทำสมาธิแล้วให้มันทำหน้าที่ของมันให้ได้ ปัญญามันเป็นนามธรรมเนี่ยให้มันทำหน้าที่ของมันให้ได้ นะนี่คือประโยชน์ของการมาวัด